สวัสดีครับกลับพบ MUAYTHai SUPERSTAR อีกครั้งครับ ในวันนี้ครับจะนำเสนอเรื่องราวของ character ต่างๆในเรื่องบากิจอมประจันบานนะครับ ซึ่งมีตัวตนอยู่จริงบนโลกใบนี้นะครับ มีอยู่อย่างมากมายเลยครับ จะเป็นใครครับไปรับชมกันเลยครับ โดยข้อมูลนะครับจะรวบรวมถึงแค่ภาคที่สองนะครับ แล้วก็จะไม่ได้เรียงลำดับการปรากฏตัวนะครับ อาจารย์วิชายูยิตสูนะครับสำนักชิบุคาวะครับ ชิบุคาวะโกคิครับ เป็นอาจารย์ร่างเล็กที่ใช้วิชาแนวตั้งรับในการต่อสู้นะ ตัวจริงก็คืออาจารย์โกโชชิโอดะนะครับ ผู้สืบทอดวิชามาจากอาจารย์อุชิบะโบริเฮนะ โอโรจิโดปโปครับ เจ้าสำนักชินชินครับ ผู้เคยพิฆาตเสือด้วยมือเปล่านะครับ ตัวจริงก็คืออาจารย์โอยาม่าครับ ปรมาจารย์คาราเต้เคียวคุจินนะครับ โอโรจิคาซึมิลูกบุญธรรมของโอโรจิโดปโปนะฮะเป็นนักคาราเต้ฝีมือสูงลำดับต้นๆของเรื่องเลยนะครับ ตัวจริงก็คือยามาโมโตะโยชิโนรินะฮะ เป็นนักเพาะกายชื่อดังของญี่ปุ่นนะครับ กวาดรางวัลมาอย่างมากมาย แล้วก็ได้รางวัลมิสเตอร์เอเชียหรือว่าไอรอนแมนมาด้วยนะ แกได้รางวัลมาแล้ว คินริวซังนักซูโม่ระดับโยโกซุน่าซึ่งลงแข่งสังเวียนใต้ดินโตเกียวโดม ตัวจริงก็คือทาคาโนะฮานะโคจิเป็นอดีตโยโกซุน่าครับ คนนี้ก็คือมีความดังความเก่งก็คือเคยเอาชนะอาเคโบโน่ได้หลายครั้งนะฮานายามะคาโอรุยอดนักเลงยากุซ่าอันดับหนึ่งนะ แล้วก็เป็นนักสู้ระดับต้นๆของเรื่องนะครับ ตัวจริงก็คือเคฮานาคาตะนะฮะ เป็นนักเลงยากุซ่าตัวจริงนะครับ มีคดีมาอย่างมากมายนะครับ แล้วก็เป็นจอมวิวาทมือเปล่าไร้อาวุธนะฮะ มักจะปรากฏตัวด้วยการใส่ชุดสูทสีขาวนะครับ โมโตเบะอิโซะนักศิลปะการต่อสู้ในเรื่องครับ ที่แสนรู้หลายเรื่องนะครับ แต่ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ มักจะกากครับในช่วงแรกๆ แต่ภาคหลังๆก็มีบทโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวจริงก็คือโคโซมาสุดะนะครับ เป็นผู้เชี่ยวชาญเซียนหมากกระดานญี่ปุ่นครับ โอ้โห เหลือเชื่อเลยครับ เอามาเขียนเป็นนักสู้ได้ครับ เลซึไคโอ นักกังฟูจีนระดับต้นๆของเรื่องนะฮะ หลังจากนั้นก็ค่อยๆทยอยทยอยพิการอวัยวะเรื่อยมานะ เป็น character ที่เขียนมาให้เป็นคนจีนลักษณะออกผิวคล้ำๆผิวแทนนะ ตัวจริงนี่น่าจะเป็นโบโลหยางนะครับ นั่นก็คือเป็นดาวร้ายเป็นดาราในหนังแอคชั่นในอดีตนะ ซึ่งเคยประกบกับบรูซลีแล้วก็แวนแดมมาแล้วนะครับ อินางิบุนโนชิน เพลงมวยญี่ปุ่น ในเรื่องนี้แพ้กับฮานายามะในสังเวียนใต้ดินนะครับ ซึ่งพี่เลี้ยงก็ออกมาโม้ฝอยว่าอินางิได้เป็นคนใช้หมัดตรงที่ดีที่สุด ตัวจริงก็คืออิการิเกนชูนะฮะ เป็นคนเดียวกับที่เคยมาต่อยบ้านเราแล้วก็โดนพุดล้อเหล็กเตะก้านคอนะฮะ คนเดียวกันเลยฮะ หลังจากเลิกมวยนะก็ไปเปิดสำนักวิชานิปปองเคมโปนะฮะ มิซากิเคนโงเพลงมวยวัดโชลิน เป็นหลวงพี่ใจคุณธรรมนะแพ้แจ็คแฮมเมอร์ฮะ ตัวจริงก็คือมิซากิโตชิโอะซึ่งคนนี้เป็น master ระดับสูงของโชลินจิเคมโปนะฮะ หรือว่าเรียกว่าหมัดเส้าหลินในญี่ปุ่นนะฮะ ฮันมะยูอิจิโร่ครับก็เป็นพ่อของฮันมะยูจิโร่แล้วก็เทียบศักดิ์ก็คือปู่ของบากิฮะ โผล่มาเป็นวิญญาณมาในระหว่างที่พ่อลูกตีกันนะ ตัวจริงเขาก็คือมาซาฮิโกะคิมุระฮะเป็นนักยูโดชื่อดังมากครับ ก็เป็นไฟต์ประวัติศาสตร์ครับเป็นชัยชนะของเขาในการสู้กับเฮริโอเกซี่ที่บราซิลนะฮะ ก็เป็นปฐมบทต้นตอเรื่องราวของการพัฒนาบราซิเลียนยูยิสูของตระกูลเกซี่นะฮะ มิสเตอร์ทูครับจุนเกเบลนะเป็นนักโทษในเรือนจำเห็นอย่างนี้ก็คุ้นๆนะอาจจะเห็นภาพแกอยู่ท้ายๆรถสิบล้อพวกนี้นะ ตัวจริงก็คือเชกาบาร่าเป็นนักปฏิวัติชื่อดังนะฮะก็คือเป็นบุคคลสำคัญในการปฏิวัติคิวบาครับ วานอนยักษ์แห่งเทือกเขาฮิดะครับเป็นสัตว์คู่ต่อสู้ของบากิในตอนเด็ก ตัวจริงก็น่าจะมาจากตำนานลิงยักษ์ของจีนในชื่อเยเลนนะฮะซึ่งฝรั่งจะเรียกว่า Chinese White Man นะฮะ ก็จะมีการพบเห็นเป็นระยะระยะนะครับ แต่ไม่มีรูปถ่ายอะไรยืนยันนะครับแต่ก็เคยมีนักสำรวจนะฮะก็ไปเจอถ้ำซึ่งคาดว่าเป็นที่อยู่แล้วก็พบเขี้ยวขนาดใหญ่นะครับก็ในการ์ตูนก็มีการเขียนว่าเจ้าตัว วานอนยักษ์เนี่ยมอบเขี้ยวให้กับบากิด้วยครับแหมสอดคล้องกับตามสารคดีที่ปรากฏ ซูเวโดะครับศัตรูคนแรกของบากิครับเป็นนักสู้เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์โอโรจิโดโปะนะฮะซึ่งมีรูปร่างสูงใหญ่มากนะฮะ ตัวจริงนั่นก็น่าจะเป็นยามากิเคนจิครับเป็นนักคาราเต้ร่างยักษ์สูงที่สุดของเคียวคุชินนะ คุริกิทากุจินักคาราเต้สายดั้งเดิมครับเป็นนักสู้สำรองในสังเวียนใต้ดิน ตัวจริงก็คือมาซาฮิโกะทานากะครับเป็นปรมาจารย์คาราเต้โชโตกันนะ มาสเตอร์คุนิมิสึอาจารย์ของยานางิริวโก ตัวจริงก็คือโตชิซุกุ ทาคามาสึเป็นอาจารย์ด้านศิลปะการต่อสู้นะครับประวัติก็คืออาจจะเคยเดินทางไปที่จีนแล้วก็มองโกเลียครับไปฝึกวิชา เล้งจือบุ้งนักวรยุทธ์จีนที่มากับวิชา อี ไอ ครับก็คือการชักมือออกจากกระเป๋ากางเกง ตัวจริงก็คือซากุไรโชอิจิฮะ เป็นโคตรเทพมาจองครับเหลือไพ่นกกระจอกครับแม่ไม่น่าเชื่อมาเป็นตัวละครนักสู้ได้ฮะ เซลจิโอซิลบานักบราซิเลียนยูยิสูจากบราซิลครับ ก็แพ้ให้กับแจ็คแฮมเมอร์ในสังเวียนใต้ดินนะ ตัวจริงก็คือวาลิดอิสเมลฮะเป็นนักสู้สายดำครับลงแข่งทั้ง ยู เอฟ ซี แล้วก็ศึก Pride เอฟ ซี ด้วยเป็นศิษย์ของคาสันเกซี่ ริชาร์ดฟิลครับนักสู้ผู้ไม่หลบหลีกการโจมตีของคู่ต่อสู้ครับ ตัวจริงก็คือดิกเดอะบรูเชอร์ครับเป็นนักมวยปล้ำอเมริกันรุ่นเก่าเลยนะฮะ อันโดครับยักษ์ใหญ่เป็นเพื่อนของป๋ายูจิโร่ครับแล้วก็เป็นคนที่ดูแลบากิในตอนเด็กด้วยนะฮะตัวจริงก็คืออังเดรดิไจแอนท์ครับตำนานนักมวยปล้ำร่างยักษ์ที่โด่งดังที่สุดของวงการมวยปล้ำโลกนะ อามานายูหนุ่มปริศนาที่ยูจิโร่ครับพามาแทรกแซงการแข่งในสังเวียนใต้ดินที่โตเกียวโดมนะฮะ ตัวจริงครับ เอาเค้าโครงมาจากดาราสาวครับยูกิอามามินะฮะ ก็ไม่น่าเชื่อครับว่าตายตาเคซุเกะอิตากิก็จะเอาดาราผู้หญิงครับมาดัดแปลงเป็นนักสู้ได้นะฮะ นักกล้ามใหญ่โตที่สุดในเรื่องครับบิสเกตโอลิเวอร์นะฮะ ตัวจริงก็คือเซจิโอโอลิวานะครับเป็นนักเพาะกายชาวคิวบาครับ เป็นผู้ชนะเป็นมิสเตอร์โอลิมเปียทั้งหมดสามสมัยนะครับ เจ้าสำนักวิชาดาบทากุชินนะเป็นสำนักวิชาดาบซึ่งบากิในวัยเยาว์นะไปลองของนะฮะตัวจริงก็คือเทสึซังคุโรดะนะครับเป็นเซนเซวิชาดาบคาตานะนะฮะ ยูรี่ครับนักมวยสากลครับที่สู้กับบากิในตอนเด็กนะฮะ แต่สุดท้ายก็คือโดนฮานายามะเก็บไปก่อนนะคนนี้ ตัวจริงก็คือยูริอาบาชาคอฟครับเป็นนักมวยสากลเชื้อสายรัสเซียนะครับญี่ปุ่นเอามาปั้นนะครับ ก็เอาชนะเมืองชัยกิติเกษมเราไปครับแล้วก็มาแพ้กับฉัตรชัยสาสกุลนะ ก็เดี๋ยวจะมีต่อในคลิปที่สองนะครับอย่าลืมกดติดตามรับชมกันต่อด้วยนะครับมีอีกหลายตัวละครเลย และ character นักมวยไทยนะครับมีทำแยกไว้แล้วนะครับย้อนไปดูใน episode ที่ผ่านมาได้นะครับ และเร็วๆนี้นะครับเตรียมพบกับต้นแบบ character ของกลุ่มห้านักโทษ แล้วก็ยังมีแจ็คแฮมเมอร์แล้วก็ฮันมะยูจิโร่ครับแม่อยากรู้กันไหมครับว่าตัวตนต้นแบบ character นั้นมาจากใครครับ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามช่องแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้แจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งจะติดตามช่องอย่าลืมย้อนไปดู episode หลังๆด้วยนะครับมีตอนสนุกๆอีกเยอะเลย หากมีคำถามใดๆสามารถสอบถามติชมคอมเมนต์ต่างๆได้นะครับแต่ขอให้ใช้คำพูดที่สุภาพด้วยแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับ สำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ